ฝันว่าได้กินข้าวอยู่เรือน ไปซื้อหาบเอ็ดเอ็ดมาได้กินแล้ว กินจั่งใดก็พากันกินบ่อิ่มไปซื้อสองรอบสามรอบยังบ่อิ่มอยู่
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้มีเหตุการณ์ด่วนๆแอดไม่ฝันดีฝันว่าได้อยากได้กินเต็มบ้านแล้วอยากได้กินเต็มบ้านเลยครับผมบ่แม่นงวดนี้แอดไม่สิรับโชคอีกบ่ครับผมเอาใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับจะได้เห็นด้วยกันและถ้าแอดไม่ฝันว่าได้อยากได้กินคนกินหลายแปลว่าได้โชคกันหลายนะครับ นี่ผมอยากให้เพิ่นฝันอยู่แบบนี้ แล้วบังเอิญว่าไปกินอยู่บ้านเลขที่ตรงกับของน้องมิลินด้วยนะครับผมอ้าวลุ้นลุ้นลุ้นนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมพร้อมไปแอดไหม
พร้อมแล้วจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดใหม่ครับผม
สวัสดีจ้า
ปาดก็เอามาแต่เสาแต่เสี้ยวแท้
แต่เช้าแต่เช้าอยู่จ้าเพราะว่า
ฝันคักบ่
ฝันคักฟ้าวไปอาบ้น้ำหน้าก็บ่ละหน้าก็บ่ได้แต่งเอาเรียวๆจั่งซี้ล่ะ
โอ หน้าก็บ่ได้แต่งบ่
จ้า เมื่อคืนนี้ฝัน
โอ้ ฝันว่า
ถือว่าฝันดีอยู่เดะเมื่อคืน ฝันว่าพากันไปซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดกินอยู่เรือนแหม แม่นหยังลูก
ลูกตื่นบ่
ลูกตื่น
โอ้ยว่าสินั่นมาเพิ่นตื่นทำเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอกันลูกสาว
มานี่มา
มันตื่น
เดี๋ยวเด้อจ้า
เดี๋ยวลูกสาวตื่นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ผมเอาเพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นฝันดีนะครับผม เราไม่นานเนาะอย่าว่าลีลงลีลาเด้อครับเด้อนี่ละชีวิตแม่ลูกอ่อน ว่าสิร้อยมาเฮ็ดคลิปตอนลูกบ่ทันได้ตื่นเอ้าฝันดีอยู่บ่
ดีค่ะ
ดีคักปาดดีคักเอาเดี๋ยวค่อยทำคลิปเนาะเดี๋ยวค่อยทำกับพ่อเดี๋ยวเราไปทำอยู่นู่นเลย
เค
มาจ้ะมาของหลานก่อน
เอา มาแล้วบ่เอ็นไหมมาแล้วเอา
จ้า ไปซื้อแนวอยากแนวกินมาหอบเอ็ดเอ็ดเอ็ดมาไปซื้อ ขี่มอไซค์ไป เอ้า อีหล่าก็กินนมตะลูก
<laughs>
มาสั่งกับลูกมาหาแม่มา
เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน <laughs> บ่โดนดอกได้อยู่ในคลิปนี้แท้แน่นอนนะครับผม ลูกสาวเพิ่นตื่นไหม ลูกสาวตื่นไหมครับผม
อันสวัสดีค่ะ
เอามาแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
ไม่ไปซื้อคน
เป็นไงมั่งไอ้ปั้นได้ไปเล่นน้ำแล้ว
อีหลานเด็กตื่น
น้ำมันนะ
แม่น้ำมันนะ อีแม่ว่าจั่งใดอีแม่ฝันว่าจั่งใด ฮะ
ฝันว่าไปซื้อหมูกระทะไปกินอยู่เรือนเรา
อา
แม้กระทั่งคนตายก็ยังได้มากินนำ
โอ
ฝัน้เมื่อคืนเนี่ย ไปซื้อหาบเอ็ดเอ็ดมาพู้นเดะขี่รถมอไซค์อีแหล่ไปน่ะ
อา
ไปแล้วแล้วบัดทีนี้ก็เลยไปซื้อ ซื้อแล้วแล้วมาบัดนี้เขาเจ้าก็พากันกิน กินคักกินแหน่
อืม
แม้กระทั่งอยู่อั่นเขาเจ้าถมดินใหม่นั่น
อืม
เขาเจ้าก็ยังได้มากินนำ
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะ
ฝั่งตรงข้ามบ้านเราน่ะที่ว่าเพิ่นถมดินอยู่หน้าบ้านเราน่ะ
จ้า
ได้มากินนำเราพร้อม
แม่น
บ่ได้กินจั่งใดเพิ่นขอแนวทางน้องมิลินไปแล้ว
จ้า
น่ะ
บัดทีนี้พากันกินหมูกระทะเนาะ
อา
กินแล้วกินจั่งใดก็พากันกินบ่อิ่ม ไปซื้อสองรอบสามรอบยังบ่อิ่มอยู่
อา
บัดทีนี้ล่ะเลยเอาอั่น <coughs> เลยเขี่ย <coughs> หมูไปทางหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง บัดทีนี้ล่ะเลยเอาข้าวโพดใส่ตรงกลาง
อา
บัดนี้น้าโกยก็เลยว่า ตักอั่นหมูกระทะมาให้พ่อใหญ่เขียบแหน่ว่าซั้น
เนาะ
จักหล้าได้ตักบ่ได้ตักยังบ่รู้จัก เพราะว่าตอนนั้นมิลินตื่น แต่รู้สึกว่าเจ้าของอะฝันดีอยู่ ฝันเห็นคนตาย แล้วก็ฝันว่าได้กินข้าวอยู่เรือน เรือนบ่เรือนไผเดะ
อืม
เรือนแอดการ์
456
จ้า
ฮ้วย อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ว่าแอดการ์ฝันนั่นเด้อ งวดนี้ก็ฝันเห็นแม่มาหาอีกแล้วเดะ
เขาเจ้าหยัง
เขาเป็นฝันดีว่าอี
นั่นล่ะ
เออ
แม่ไม่อีก
ถ้าเพิ่นมานี่มันสิเป็น45ไปจั่งซั้นเดะเลขเพิ่นน่ะ
กินอยู่เรือนกินอยู่ข้างหน้าปู่ดำเลยเดะ
เนี่ย กินมะม่วงบ่กินน้ำแตงโมบ่
กินแนวกินน่ะ
อืม
มาอำบ่
หรือว่าแนวทางสิเข้าแล้ว46บ่แอดใหม่ที่บนไว้
มามัมบ่ กินบ่ไม่ได้
แม่นจ้า 46 กับ 987 แนวทางสามตัวที่บนกับปู่ให้ออก
แม่ นี่ไหม
987 กับ 46 ล่าง
ลองไปไหม
อืม
จ้าเพราะมันเป็นแนวทางสองตัวลอตเตอรี่เนาะ
ขอโทษ
จ้า
อือ
เจ็บเจ็บเลย ไม่ใครอยู่
ฝันได้อยากได้กิน กินคักกินแหน่
จ้า
ในความฝันคนตายก็ได้กินนำ
คนตายก็ได้มากินนำ
โบ๊ยคือกิน
เขาบ้านฝันคนแต่ตัว
ก็สิได้กินอยู่ดอกเวลาเราไหว้เราหยังเราก็ได้ไหว้ไปหมด
จ้า
เนาะ ทั้งบุญทั้งของไหว้ของหยัง
เอ้า
โอ้แต่เก่าคันฝันจั่งซี้นี่ ได้
ถ้าแม่ฝันจั่งซี้เด้อ หล้าสิได้เงิน
อืม
หรือว่าแนวทางสิเข้า
อืม
เอาถึงไม่คือตื่นนะ
คันเสี่ยงจั่งซี้น่ะ
อืมฝันดีเนาะ
ว่าไม่เป็นไรนะมาน้องเมื่อย
จ้า แล้วก็ว่าหล้าฝันดีอยู่
แดงแดง
ฝันดีคัก
มาอุบะ
จ้า
อุบะได้
มี987กับ 46จำได้บ่บ้านเลขที่เราถ้ามันออกมันสิออกสองงวดติดเดะ
จ้า จ้า
งวดนั้นมันออก56แล้วมาออก46บ่
แม่นจ้า
ถ้ามันได้ออกแล้วมันสิออกสองงวดติดเดะบ้านเลขที่หลังนี้ ระวังนะระวังนะอาจจะเป็นสามตัวก็ได้เดะอาจจะเป็น อิหยัง546บนจั่งซี้ก็ได้เดะ
มิ้นอุ้มนะ
จ้ะ
อุ้มนางบ่
ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเนาะ
อุ้ม
เป็นไปได้หมดนะครับ
อุ้มบ่
เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อผู้ใดมักก็
เก่งเลย
ตามบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง
ไปนั่งนั่นไปไปไป
นะครับผม
จ้ะ
คือว่าตอนเดินทางมาน้องมิลินจับเงินใส่แล้วก็บอก74 74ว่าติ
แม่นจ้ะ น้องมิลินบอกเพิ่มมาก็คือ74เพิ่นนับเงินเหรียญใส่ให้แม่น่ะ
อืม
47 47นี่ล่ะ
47 74นี่ว่าติ
จ้ะ 74 47นี่ล่ะ
ตอนที่น้องยังสี่บ่
อื ม
ครับ
อือๆๆ
แม่นบ่ อา
ใช่ไหม
ถ้าออกตัวนี้ยกมือขึ้น
โอ้
ยังบ่ซื่น
ยิ้มหวานยิ้มหวาน มันน่าจะซื้อให้เพิ่น
ยังบ่ซื่น
ลุงคาดัก
เต็มร้อยก่อน
แม่นจ้ะ
ลุงคาดัก
เพราะว่า แต่ว่าล่ะซื้อ7887ไว้หลายแต่ว่ามาบอกโค้งสุดท้ายก็คือ
มีมันเห็นสิบ่
นี่ล่ะ
47นี่ล่ะปัญหามันอยู่นี่
เลขออกตัวนี้เนาะ
เริ่มแรกกันว่าเริ่มแรกเรา ว่าจั่งใดเกาะเริ่มแรกว่าสิบ่ปล่อย
จ้าเริ่มแรกว่าสิบ่ปล่อยย้านแนวทางของน้องมันหลายโต
เออ แม่น
เพราะว่างวดนี้น้องบอก887บอกสามโตแล้วแม่นบ่
อา
ตัดออกมามันก็หลายโตแล้ว
ตัดออกมามีสองตัวสองชุด
จ้านั่นล่ะกันคนว่าโอ๊ย
ก็
จะแม่นให้หลายโตคักมันก็สิหลาย
เล่นน้ำบ่ ใครอยากเล่นน้ำยกมือขึ้น
คันว่า ตามน้องได้ก็ค่อยตามถ้าตามบ่ได้ก็เอาแค่ 887 ก็พอ
ยกมือ ยกมือไม่ได้อยากเล่นน้ำ
เพราะว่าน้องเพิ่นเว้าคัก7474เพราะว่าบอกเพิ่นไว้ว่าสิพามาเล่นน้ำทะเล
สี่บ่
อืม
เมื่อวานนี้เดินทางน้องเพิ่นก็เว้าอยู่ในรถนั่นล่ะ
เจ็ดสี่บ่ เจ็ดสี่บ่
บอกประมาณ2-3รอบ
อืม
นั่นล่ะ แต่ผู้แม่นี่ซื้อ7887ไว้หลายแล้ว
ไปกับมึงไปนอน
จ้ะแต่87นี่ก็ฝันดี
มึงไปนอนนะ ปะไม่เรื่องมึงไปนอน
แต่ว่า 47 นี่ก็สิซื้อไว้ให้นางอยู่ จ้ะ
อืมซื้อไว้พอได้ฟังเนาะ
จ้ะซื้อไว้พอได้ฟัง
ไปนอนยกมา
เพื่อว่าเกิดมันออกล่างตัวหนึ่งออกล่างตัวหนึ่งออกบนเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเราบ่ลงให้
เดี๋ยวมาไปนอน
แม่นจ้ะ
ความคิดอันนี้ความคิดของแอดการ์กับแอดใหม่ ลงให้เป็นแนวทางดีกว่าไม่ลง ถ้าออกมาแล้วมาพูด มันก็บ่คือ
จ้ะ
อืม
บางคนก็สิว่าโอ๊ย เลขออกแล้วค่อยเอามาเว้าเวลาเลขบ่ออกอั่นคือบ่บอก
อืม คืออักเอาก็สิว่า <laughs> อักเอาเนาะ
แม่นเนาะบางคนเพิ่นบ่เข้าใจเราจ้ะ
เอา อันนี้ได้ตัวไหนเรามาก็มาแบ่งปัน
จ้ะ
กับแม่ FC หลายคนอยู่เพิ่นก็ว่าถ้าน้องเพิ่มน้องบอกอะไรเปลี่ยนแปลงก็ลงคลิปให้แม่ดูด้วย
พาน้องเข้าไปเล่นอยู่เรือน
นะครับเราก็
อ้าวเฮ็ดหยังวะ
เอาตาม
ขอถามหน่อยได้ไหม
ถามมา
โทรศัพท์ที่เจ้าสัตว์ไว้อยู่ไหนขอเบิ่งหน่อยได้ไหม
ได้ครับไปดูเลย
ป้าไม่ได้ไปโทรศัพท์ป้าป้าป้า
เอาขอบคุณแอดใหม่นะครับการแบ่งปันแนวทางนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณแอดใหม่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้ะ